เดี๋ยวเต่าอ่ะ
มันกัดไหมวะ
เอาเต่าไปปล่อยก่อน
โอ้โหได้เต่าหนึ่งตัว อ่ะ ทำบุญทำทาน
ไปปล่อยมันไม่กล้าจับคุณเต่าบ๊ายบาย
เอา โอ้โหดูมันอ้าปากเลย อ่ะไป โอ้โห
ท่านเต่าเวียนหัวแล้วมั้ง
เต่าเวียนหัว โอ
จะไปเก็บต้รงไหนนี่เอาเหมือนจะไปอยู่ประมาณสามวัน
มันจะไป แวะเติมก่อนนะแวะเติมเสบียง ก็ได้น้ำแข็งมานะครับ
เรื่องเรื่องกินห้ามขาด ใส่ใต้เบาะ
ที่ใส่อ่ะ เขาก็มี
ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ปั๊มปตท
เออ
บางขันนะครับ
เห็นแล้ว
เราก็จะเดินทางไปกันที่เขามะเข้ม
ฝนตกชุ่มฉ่ำแฉะ
เขามะเข้มใช่ไหมเขามะเข้มบายเขางวงช้างนะครับที่เขาบอกว่าวิวสวยมากมาก
ใช่ อ่าแล้วเราจะไปดูกันแดดออกซะงั้น
อืม นะ แล้วก็จะไปดูกันตอนนี้ฝนก็ตกนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เซ็ตรถกันเต็มที่เรียบร้อยนะครับ
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอิดจากช่อง YouTube ในรายการ PHAKPHOOMTODAYch ของผมนะครับ วันนี้ผมกับคณะแก๊งลูกเป็ดของผมก็รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็ทั้งหมด สาม คนนะครับ ก็จะไป กางเต็นท์ตั้งแคมป์กันที่เขามะเข้ม by เขางวงช้างนะครับครับ ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แผนที่พร้อมกับเบอร์โทรของพี่เข้ม เพื่อที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้โทรติดต่อเข้าจองกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ และการเดินทางในครั้งนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ใช้ Honda Zoomer X ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แม่บ้านของผมนะครับ แบกสัมภาระและก็สิ่งของที่จำเป็นสำหรับการตั้งแคมป์ในครั้งนี้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเต็นท์ไปนะครับ แต่ผมจะไปผูกเปนอนที่บนเขานะครับผม แต่ว่าการไปผูกเปนอนในครั้งนี้ของผมนะครับ ผมก็ไปทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับพี่เข้มนิดหน่อยนะครับ
คุณชี้อะไรครับ คุณชี้อะไร
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์อะไรนั้นต้องไปติดตามกันที่ part สองนะครับ อ่ะ กลับมาเรื่องเส้นทางกันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนเส้นทางที่จะไปเทศบาลตำบลชากกระบอกนะครับ ซึ่งมันก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงหน้าวัดห้วงหินนิดหน่อยครับ ก็ตรงเข้าไป เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางชนบทนะครับ เส้นทางธรรมชาติก็วิวดีเชียวแหละ แต่ก่อนที่จะถึงที่เขามะเข้ม by เขางวงช้างของพี่เข้มนะครับ ผมก็จะหาซื้ออาหารก่อนเพื่อที่จะไปเป็นเสบียงเอาไว้กินข้างบนนะนะ เพราะว่าเรายังไม่อยากทำอาหารตอนตอนเที่ยง คือจะทำอาหารทีเดียวคือมื้อเย็นเลยนะครับ ก็คือทำต้มไก่นะครับ แต่การทำต้มไก่นี้ก็เกิดปัญหานิดหน่อยแบบขำๆนะครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องการไม่ลงตัวของคนสองคนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับไปครับผม
มีอาหารตามสั่งขายใช่ไหมครับเมย์เอาอะไรนะ อ๋อกะเพราหมูกรอบสองครับพี่ แต่ว่าไม่ไข่ดาวครับ
ผมคณะ
คะน้าคะน้าหมูกรอบไม่ไข่ไม่ไข่ดาวเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะแล้วต้อง
ทำไมไม่เอามาเป็นตัว
ฮะสับไงเอามาเป็นตัวว่าคุณจะเอาอะไรสับ
เฮ้ยมีดผมมี
อ้าวก็ไม่รู้ เขียงก็พังไปตั้งแต่ทริปที่แล้วนึกว่ามีเขียง
เขียงผมก็มี
ก็คุณบอกเขียงพังตั้งแต่ทริปที่แล้วสับอย่างละเอียดเรียบร้อย
ก็มึงเอาเขียงกูไปไปใช้ผิดประเภทอะ
อ่ะก็ไปพัดวี
ไปพัดหักเลย
มี
เดี๋ยวขอถุงแม่ค้าสักใบเอามาลองนี่
อ๋อได้ไหมคะใจดีนะเนี่ย
ลองก้น เนี่ยลองก้นตัวเนี้ย
มีกัญชาไหมใส่ต้มไก่
เออ คุณจะไปสับที่ไหนเอาคุณบอกไม่เอาอะไรไปเลย
มีดผมมี เขียงผมก็มี
โอ้ตายแล้วเขียงก็พัง
เถียงกัน <laughs> เถียงกัน
ครับก็หลังจากที่สมาชิกแก๊งลูกเป็ดของผมทั้งสองตัวนะครับได้ถกเถียงกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แค่เรื่องมีดเรื่องเขียงเองนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆพอขำๆครับเราก็ออกเดินทางนะครับก็เดินทางมาตรงตามป้ายนะครับตรงสามแยกเมื่อกี้ที่เขียนไปว่าวัดถ้ำเขางวงช้างนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับแต่ก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อีกครับก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของแก๊งลูกเป็ดผมนะครับที่จะต้องเอ่อจะบอกไงเดียที่จะต้องมีการหลงทางอ่ะทุกทริปครับเป็นประจำจำต้องเป็นนะครับแต่ก็เป็นมนต์เสน่ห์อีกแบบนึงนะครับแล้วก็สนุกดีครับแล้วก็โดนหมาไล่เป็นประจำครับออกทริปไหนก็โดนทุกทีครับก็มีคลิปตอนเราหลงทางด้วยครับไปดูกันครับผม
คุณช่างถูกไหม
ไม่ถูก
หมาเห่าที่ไหน หมาจะกัดเนี่ยออกไปเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
เอ้า หมากัดคุณแม่
อ้าวผิดทางเหรอ อ้าวผิดทางครับผิดทางท่านผู้ชมผิดทาง
<laughs> ครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่แก๊งลูกเป็ดหัดทัวริ่งของเราจะโดนแก๊งสี่ขาไล่งับเอานะครับ ก็เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับก็จะเห็นทางซ้ายมือท่านผู้ชมก็จะเห็นภูเขาลำไรลำไรอยู่นะนั่นก็คือเขางวงช้างนะครับ เราก็ขี่รถไปตามเส้นทางนี้เลยครับ ที่เห็นเขาอยู่นะครับไปตามเส้นทางนี้เลย ก็ขับกันตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปจน มันจะเจอเอ่อมันจะเจอทางทางเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ว่าจะมีทางแยกนะครับ เป็นทางลูกรังนะครับ ซึ่งมันจะให้เราเบี่ยงขวาลงไปนะครับคือเส้นทางตรงนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นทางลูกรังด้วยนะครับ ก็จะต้องขับรถกันด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นทางลูกรังแต่ดีนะที่วันนั้นฝนไม่ตกทางลูกรังมันก็ยังแห้งอยู่นะครับเราก็เลยพากันขับได้สบายหน่อยนะครับเราก็พากันขับตรงกันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทางก็จะเริ่มวิบากขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรานะครับ ก็จะผ่านสวนยาง อะไรของพี่เข้มตรงนี้ครับที่พี่เข้มแกมาร์กจุดแผนที่ไว้ให้เราไปนะครับนี่ครับเส้นทางครับ มีตะคงมีตะไคร่ ข้ามล่องหินข้ามอะไรนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไปกันได้นะครับ และแล้วเราก็มาถึงตรงจุดที่พี่เข้มแกปักหมุดไว้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ต้องมาถึงตรงนี้เลยเหรอ
สุดยอดเลยว่ะ เขาบอกให้เสียบ
เขาจะพาขึ้นอีก ต้องเอาไปจอดนู่นเหรอ
แล้วก็มาถึงที่เขามาร์กจุดไว้แล้วนะครับ
ยุงไหม
ก็ดูสภาพเลยครับ สภาพที่เขา mark ไว้ครับ ก็เหมือนมีขนำมี บ้านพักคนงานสวนยาง
ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ติดต่อให้พี่เข้มเอารถลงมารับพวกเรานะครับ
อ่าครับพี่เข้มก็มารับเราแล้วนะครับ
ป่าเนี่ย
อ๋อนี่จุดสตาร์ทก็
ตา
เดี๋ยวที่พี่ที่ปัญญามานะที่ว่า
จุดสตาร์ทก็วังเวงแล้วนะครับ โอ้
นี่ธรรมดาเนี่ยแถวฝนตกมาตรงนี้น้ำ
ข้างบนมีน้ำตกใช่ไหมพี่
ก็มันช่วงต้องช่วงหน้าฝนจริงๆ
ช่วงหน้าฝนจริงๆอันนี้อาจจะมีน้อยใช่ไหม
ใช่ตอนตอนนี้ว่าไม่ไม่ไม่มีน้ำตกมันจะมีอยู่ข้างบนยอดเลย ยอดเขาที่ผมเอาน้ำลงมาใช้ข้างล่างนะ
อ๋อ
แต่นั้นต้องเดินขึ้นไปอีก
เดินเข้าไปอีกหน่อย
ใช่ เดินขึ้นไปยอดเขาก็จะเป็นหัวน้ำตกเลยแต่น้ำตกมันจะลงล่างถ้าเราอยากจะเที่ยวน้ำตกอะเราต้องเดินเดินมาข้างข้าง
มันไหม เริ่มมันกันไหม
มันละ ทางมันมาก
ก้อนหินนะ
มันไหม โอ้หัวโยก เป็นไงครับ
เดินเลยครับทางอย่างนี้ รถจะไปไหวแล้ว
ดูท่านท่านเชฟกับท่านรองเรานะครับ
ตามรอยพี่ปัญญาก่อน
ตามรอย
มันว่ะ
อันนี้ทางดีขึ้นเยอะแล้วนะ
นี่นี่ทางดีแล้วเหรอพี่
ทางดีขึ้นเยอะแล้ว
โอ้โห
แสดงว่าแต่ก่อนไม่ใช่ทาง
นี่ นี่ทางดีแล้ว นี่เขาบอกว่าทางดีแล้วนะครับ
มาหน้าฝนนี่น่าจะลุยได้
โอ้โห
แกแล้วก็มี ฮอลแลนด์
มีปลูกกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็มีมะละกอ
แฟก็ออกมะกอเต็มเลยเนี่ย
พี่เข้มเขาก็อันนี้เลยนะครับเขาก็โปรโมท
โปรโมท
สวนเต็มที่เลยนะครับมี
โปรโมทส่วน
มีมะละกอ มีมะม่วง มีอะไรเราก็สามารถมาเด็ดกินได้นะครับ
ไข่หวาน
ไม่ว่ากันนะครับ คุ้มค่าครับ เจอทางหาเรื่องโหดขนาดนี้ด้วยแล้วก็ ใจดีด้วยครับลงมารับเรา ถ้า ถ้าไม่ลงมารับเราเราก็จะกลับแล้วครับเมื่อกี้ครับ เป็นไงนั่นเชฟตื่นเต้นไหม
เชฟหัวโยกมาเชฟ
ตับโยกแล้ว
รถนี่เครื่องเท่าไหร่พี่
ห้า
สองพันห้า อุ้ยสองพันห้าแรงได้ขนาดนี้
เกียร์มันจะมีตัวสองพันห้าเกียร์ธรรมดา แล้วก็มีตัว สี่พันออโต้ แต่สี่พันออโต้นี่ขึ้นลงกับที่เอากับสามสี่ร้อยค่าน้ำมัน เกียร์ออโต้นะ เพราะออโต้ส่วนมากเขาจะปิดแจ็ค
สามสี่ร้อยคือค่าน้ำมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่าไอออโต้มันจะกินเยอะเครื่องมันสี่พันไง แต่ตัวนี้เป็นตัวแรก วังจันทร์นะ ทีนี้ก็ไอ้นี่ไอ้บางบุญเนี่ยบ้านค่าย วังจันทร์จะอยู่โน่น นี่ดันตูดขึ้นมาเนี่ย
อ๋อนี่ไงถือเพชร
ตัวนี้เครื่อง ตัวแรงจอดทุกกอก
โอ้วิว
นะ
ว่างไกลด้วย
ฮ่าเดี๋ยวต้องขอจบคลิป อี พี ที่ สิบเอ็ด part ที่ หนึ่ง ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปกว่านี้นะครับ ส่วน part ที่ สอง เพื่อนๆก็แตะลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์พี่เข้มก็ยังอยู่ที่ part ที่ สอง นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ